บ้านร้างปลายซอย ทุกซอยเก่าๆ มักจะมีบ้านต้องห้าม ที่คนเล่าต่อกันว่ามีผีสิง และในซอยแห่งหนึ่ง ก็มีบ้านไม้สองชั้นที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 20 ปี ไม่มีใครกล้าเข้าไป แต่มันก็ยังคงตั้งอยู่เงียบๆ เหมือนคอยมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมา เขาว่ากันว่า บ้านหลังนี้เคยเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นทั้งครอบครัว เสียงเล่าลือทำให้เด็กวัยรุ่นสามคนตัดสินใจลองท้าพิสูจน์ เขาจะไปพิสูจน์กันในคืนวันศุกร์ที่พระจันทร์เต็มดวง พวกเขาเดินเข้าไปในบ้าน ไฟฉายส่องให้เห็นฝุ่นหนา ประตูไม้เก่าๆ ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดเหมือนกำลังร้องไห้ ข้างในมีรูปถ่ายครอบครัวที่ซีดจาง ถูกแขวนเอาไว้ ทุกสายตาในรูปเหมือนจ้องตามพวกเขาอยู่ตลอดเวลา หนึ่งในนั้นหัวเราะบอกว่า ไม่มีอะไรหรอก ผีที่ไหนกัน แต่ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากชั้นบน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย พวกเขาตัดสินใจเดินขึ้นไปชั้นบน ประตูห้องหนึ่งปิดอยู่ แต่ค่อยๆ เปิดออกเองอย่างช้าๆ ด้านในเต็มไปด้วยคราบเลือดเก่าๆ บนพื้นไม้ และตรงมุมห้อง มีร่างผู้หญิงผมยาวยืนหันหลังให้ เสียงแผ่วเบา ออกไป ดังขึ้นมา แต่ก่อนที่ใครจะทันหนี ร่างนั้นก็หันกลับมา ใบหน้าขาวซีด ดวงตาดำสนิท และปากกว้างยิ้มจนฉีกถึงหู พวกเด็กวัยรุ่นทั้งสามวิ่งหนีออกมาแทบไม่ทัน หลังจากคืนนั้น พวกเขาไม่เคยกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ในโทรศัพท์ของหนึ่งในกลุ่ม กลับมีรูปถ่ายติดอยู่เป็นเงาผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ด้านหลังพวกเขาตั้งแต่ตอนยังไม่ทันเข้าบ้าน